สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 11 กรกฎาคมในคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นการสรุปดวงทั้ง 4 ราศีที่เหลืออยู่นะครับให้กับ4ราศีก็คือราศีมิถุน ราศีพิจิก ราศีกุมและก็ราศีมีน ราศีมิถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมราศีพิจิกคือคนเกิดที่ 16 พฤศจิกาถึงวันที่ 15 ธันวาคม ราศีกุมคือเกิดที่ระหว่าง 13 กุมภาถึง 12 มีนาคม ราศีมีนเกิด 13 มีนาถึง 12 เมษายนนะครับเราจะมาสรุปดวงโดยรวมกันทั้งหมดว่าทำไม 4 ราศีเนี่ยถึงไม่ได้ติด 1 ใน 12 เลยเกิดอะไรขึ้น โชคลาภการเงินเขาเป็นอย่างไรและที่สำคัญที่สุดเนี่ยคนที่เกิดในราศีทั้ง 4 ราศีเนี่ยการงานการเงินโชคลาภในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ยจะเฮงดังปังรวยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันนะครับต้องกราบขออนุโมทนาสาธุกับคุณพี่สายันภาคีสันนะครับที่ท่านได้ร่วมอนุโมทนาสร้างกุศลสร้างบุญบารมีสร้างเสนาสนะสงฆ์จำนวน200 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณสายันภาคีสันด้วยนะครับเป็นคนที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาอยากจะร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์กับผมหมอกฤษณ์Surely นะครับซึ่งเงินจำนวน200 บาทที่ผมไม่ได้หักครึ่งหนึ่งเข้าเป็นเงินสนับสนุนช่องนะครับแต่ผมจะถวายครบหมดเลยทั้ง200 บาทนะครับกราบอนุโมทนาสาธุอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะร่วมบุญแบบคุณพี่สายันภาคีสันก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เช่นเดียวกันหรือหากท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ตัวต่อตัวเป็นดวงของเราคนเดียวก็สามารถที่จะ add ID Line ที่อยู่ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของวันที่ 16 นี้นะครับหลังจากนั้นก็จะไปต่อกันในช่วงงวดวันที่ 1 สิงหาแล้วนะครับเผื่อแป๊บเดียวก็จะถึงวันที่ 1 สิงหาแล้วนะเพราะฉะนั้นรีบๆโกยกันซะนะครับเป็นแบบนี้ในเรื่องของการเงินโชคลาภนะหมายถึงแบบนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับราศีมิถุนก่อนนะครับราศีมิถุนคือคนที่เกิด 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมมาดูซิว่าเจ้าชะตารอบปักนี้ดวงเป็นอย่างไร ทำไมตรวจแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ราศีมิถุนในรอบปักนี้เจ้าชะตาคุณค่อนข้างที่จะสบายใจไม่ได้มีปัญหาอะไรรีแลกดีการงานการเงินของคุณไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้ามองเรื่องราวของโชคลาภล่ะคนราศีมิถุนเป็นอย่างไรเรื่องราวของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ราศีมิถุนก็มีโชคอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับการเสี่ยงโชคในรอบปักนี้อาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายแต่ทำไมดวงถึงไม่ได้ติด1ใน12เกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะว่าคนราศีมิถุนเองยังมีปัญหาติดขัดอันเกิดขึ้นจากหนึ่งวิบากกรรมเก่าในอดีตรวมถึงระมัดระวังเรื่องของกรรม กรรมอันเกิดขึ้นจากกรรมกาเมจะส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องของโชคลาภที่บางทีมีโชคมีลาภแล้วทุกขลาภก็ตามมาเพราะฉะนั้นคนราศีมิถุนต้องระวังตรงนี้นิดนึงหากต้องการอยากจะร่วมบุญอยากจะสร้างบุญบารมีเพื่อที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ให้สมบูรณ์และก็บริบูรณ์ก็คือทำบุญกับมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการนะครับจะดีมากๆหรือทำบุญสร้างโรงพยาบาลสงฆ์หรือ ร่วมบุญถวายพวกไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเป็นแว่นตา หรือจะเป็นไม้เท้านะครับให้กับคนที่พิการตาบอดหูหนวกจะดีมากๆคนราศีมิถุนเนี่ยหากมองเรื่องของโชคลาภเนี่ยถือว่ามีโชคแต่ถ้าเรื่องของการเงินต้องบอกว่าการเงินของคนราศีมิถุนให้ระวังเรื่องของการใช้จ่ายระมัดระวังเรื่องของการเดินทางบางครั้งอาจจะสูญหายหล่นหายหรือถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกได้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งถือว่าราศีมิถุนก็พอจะมีโชคอยู่บ้างนะครับแต่ด้วยเพราะว่าดวงชะตายังมีเคราะห์หามยามร้ายบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของกรรมกาเมก็เลยส่งผลทำให้อาจจะไม่ได้ติด1ใน12ราศีมิถุนนะครับมีเลขมงคลนำโชคเช่นเดียวกันก็คือเลข2 3 4แล้วก็เลข7นะครับเป็นเลขมงคลนำโชคในงวดวันที่16กรกฎาคมนี้คราวนี้มาต่อกันกับราศีพิจิกหรือคนที่เกิดระหว่าง16พฤศจิกาถึงวันที่15ธันวาคมมาดูกันซิว่าราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรคนราศีพิจิกในรอบปีนี้ระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ให้ดีคุณจะฟิวขาดได้ง่ายแล้วก็อารมณ์มันจะทะลุโป่งได้ง่ายมันจะโกรธง่ายบางครั้งบางทีกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหุนหันพลันแล่นระมัดระวังมันจะส่งผลในด้านลบความรักอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องเอาอกใจดูแลกันนิดนึงนะครับอย่าใจร้อนวู่วามหากมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ควรจะหาผู้หลักผู้ใหญ่มาพูดมาคุยกันอย่าให้มันบานปลายไม่อย่างนั้นแล้วแนวโน้มที่มันจะเลิกลาหย่าร้างมีสูงถ้ามองในเรื่องราวของการงานคนที่เกิดในราศีพิจิกให้ระวังเรื่องของการงานในช่วงนี้อาจจะมีการผันผวนไม่แน่นอนบางทีเราไม่สามารถคาดการณ์หรือว่าคาดเดาอะไรได้เลยแล้วถ้าถามว่าหากเราจะเดินทางเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คุยเรื่องของการเรื่องของงานนิดนึงอยากจะให้ท่านช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าท่านช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มากพอเท่าที่เราจะสามารถทำให้มันสำเร็จได้ ทั้งหมดทั้งมวลย่อมต้องอาศัยเราเป็นตัวขับเคลื่อนท่านเป็นเพียงคนอำนวยความสะดวกให้เท่านั้นเอง การงานในรอบปีนี้ราศีพิจิกเรื่องของอารมณ์ถือว่าสำคัญรวมถึงคุณจะต้องอดทนใจหนักแน่น ไม่มีใครที่สามารถจะช่วยคุณได้ตัวของคุณเองเท่านั้นจึงจะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นได้ด้วยดีส่วนเรื่องราวการเงินของคนราศีพิจิกถามว่ารอบปังนี้เป็นอย่างไรการเงินหนักเหนื่อยมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะแต่คุณยังไม่สามารถที่จะหาเงินก้อนนั้นได้ในกรณีอยากจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารมันก็เต็มหมดหรือไม่ก็ติดแบล็คลิสต์บูโรทำให้การกู้แบงก์กู้ธนาคารในรอบปักนี้ไม่ค่อยบรรลุวัตถุประสงค์เท่าไหร่นักในกรณีถ้าเราจะหวังพึ่งพาเรื่องราวของโชคลาภจะเป็นอย่างไรราศีมิถุนดวงการเสี่ยงโชคมีน้อยมากๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้กับราศีพิจิกเท่าไหร่นัก บางทีบางครั้งหันซ้ายหันขวาจะไปไหนก็ดูเหมือนจะขาดคนขาดที่พึ่ง จนทำให้เรารู้สึกทดท้อทรมานแต่ราศีพิจิกต้องเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าคุณต้องใจเย็นต้องหนักแน่นอย่าหุนหันพลันแล่นไม่อย่างนั้นแล้วเรื่องราวแย่ๆมันจะตามมาคนราศีพิจิกดวงการเสี่ยงโชครอบปักนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นไม่มีเลขมงคลนำโชคให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดกรณีถ้าต้องการอยากจะร่วมบุญสร้างกุศลแนะนำการทำบุญสร้างโรงพยาบาลสงฆ์หรือซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆรวมถึงทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงและอีกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีพิจิกควรจะต้องทำเนืองๆก็คือหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแล้วเรื่องราวต่างๆมันจะค่อยๆคลี่คลายและเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอย่าเพิ่งเสี่ยงนะราศีพิจิกเพราะว่าดวงชะตายังไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ มาต่อกันราศีที่3ก็คือราศีกุมมาดูซิว่าราศีกุมรอบปักนี้ดวงของเจ้าชะตาเป็นอย่างไร คนราศีกุมรอบปักนี้ดวงการงานของคุณเดินทางมาถึงช่วงเวลาที่ดี คุณกำลังจะประสบความสำเร็จกับงานที่คุณทำถ้ามองในเรื่องราวของความรักก็หมายถึงว่าความรักคุณได้เจอคนที่ถูกใจแต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบค้าสมาคมอาจจะขอดูใจกันไปก่อนส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายราศีกุมถือว่าสุขภาพร่างกายไม่ได้มีปัญหาสามารถไปต่อได้สบายนะครับส่วนเรื่องราวของการเงินราศีกุมเป็นอย่างไร การเงินราศีกุมไม่ค่อยเด่นนักนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามาเรื่อยๆบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็ยังทำให้เรื่องราวการเงินมันราบรื่นลื่นไหลมากกว่าที่เป็นอยู่ ในกรณีอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ราศีกุมมีดวงหรือไม่คนราศีกุมหากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ถือว่างวดนี้มีโอกาสอยู่พอสมควรบางคนอาจจะมีโชคใหญ่บางคนอาจจะเป็นรางวัลที่4รางวัลที่5เลยก็เป็นไปได้แต่ถามว่าเพราะอะไรทำไมราศีกุมเนี่ยถึงไม่ได้ติด1ใน12ก็ด้วยเพราะว่าเจ้าชะตาราศีกุมเนี่ยยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอารมณ์ความเครียดความวิตกกังวลแล้วก็แรงกดดันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจนทำให้เจ้าชะตาราศีกุมเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสที่การเสี่ยงโชคหรือว่าการเงินแต่ไปโฟกัสกับเรื่องความเครียดความวิตกกังวลที่ตัวเองมีอยู่จึงไม่ได้ติด1ใน12ถ้าราศีกุมเนี่ยปล่อยวางทุกเรื่องแล้วหันหน้าไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาครองจิตของตนให้เป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบแล้วคุณจะพบทางออกที่ดีมากๆจะทำให้คุณมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคบางคนรางวัลที่4ที่5หรืออาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวบนก็ได้ถ้าหากจัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่เท่าไหร่ต้องบอกว่าราศีกุมถ้าตัดเรื่องความเครียดความกังวลออกให้จัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่3ที่4ได้สบายเลยนะครับราศีกุมยังมีเลขมงคลนำโชคให้ด้วยนะครับในวันนี้ก็คือเลข0เลข1นะครับเลข2เลข4แล้วก็เลข9 2 0 1 2 4 9เป็นเลขมงคลนำโชคของคนราศีกุมเสี่ยงโชคได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน คราวนี้มาต่อกันกับราศีสุดท้ายก็คือราศีมีนหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่13มีนาถึง12เมษามาดูเจ้าชะตาราศีมีนที่เกิดอะไรขึ้นบ้างราศีมีนอยู่ในช่วงเวลาของการเสี่ยงอยู่ในช่วงเสี่ยงในที่ไม่ได้หมายถึงว่าเสี่ยงโชคนะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเจอภาวะที่คับขันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องลองเสี่ยงทำดูบางทีมันอาจจะเป็นทางออกเดียวที่คุณจะทำได้ในช่วงเวลานี้ ถ้ามองเรื่องของการงานหมายถึงการงานของคุณกำลังสั่นคลอนไม่ค่อยราบรื่นนักมีโอกาสที่มันจะหลุดหรือมีโอกาสที่มันจะกระเด็นกระดอนออกได้บางทีเราอาจจะยังไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ ถ้าเรื่องราวของความรักดูเหมือนกำลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ค่อยลงรอยกันเพราะฉะนั้นคนราศีมีนต้องระวังเรื่องของความรักด้วย ส่วนเรื่องราวของการเงินรอบนี้ราศีมีนเป็นอย่างไรการเงินราศีมีนมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายแต่คุณยังหาเงินได้ดีกรณีอยากจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารราศีมีนกู้ได้ไม่ได้มีปัญหาราศีกุมเองก็กู้ได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับลืมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ราศีมีนนะครับสามารถที่จะกู้แบงก์กู้ธนาคารได้ตามที่ต้องการส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่16กรกฎาคม คนราศีมีนดวงมีโชคเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็น2ตัวล่างหรือเป็น2ตัวบน เวลาจะเสี่ยงโชคเวลาจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะสมมติอยากจะซื้อลอตเตอรี่คนราศีมีนให้ไปซื้อที่หน้าโรงพยาบาล หรือไม่ก็ไปซื้อบริเวณแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันต่างๆจะดีมากๆแล้วเน้นคนขายที่เป็นผู้หญิงผิวขาวรูปร่างอวบท้วมนิดหนึ่งนะครับผมยาว คนที่มีลักษณะแบบนี้เวลาเสี่ยงโชคด้วยแล้วเนี่ยมักจะมีโอกาสดีๆเลขมงคลนำโชคของคนราศีมีนมีเลข1เลข2เลข6เลข7แล้วก็เลข8นะครับ1 2 6 8 7นะครับเป็นเลขมงคลนำโชคของคนราศีมีนก็จะมีประมาณนี้นะครับกับการสรุปดวงทั้งหมดก็จะประมาณนี้ในการสรุปดวงทั้ง4ราศีที่เหลืออยู่นะครับจะมีราศีที่พอจะมีโชคมีลาภใหญ่ๆก็จะเป็นราศีกุมนะครับก็จะมีโอกาสดีๆพอสมควรทีเดียวแต่ราศีที่ไม่ควรเสี่ยงโชคก็คือราศีพิจิกแล้วก็โชคลาภพอที่จะมีมาถึงก็เป็นราศีมีนกับมิถุนนะครับเอาละฮะกับ4ราศีที่เหลืออยู่มาถึงบทสรุปสุดท้ายก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึงหากต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็สามารถที่จะทัก ID Line เข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงท่านใดที่ต้องการอยากจะร่วมบุญสร้างกุศลร่วมกันแล้วก็อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยเอาละครับกับราศีที่เหลืออยู่ทั้งหมด4ราศีลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่หลังวันที่16ไปแล้ว วันนี้ขอให้ทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จทุกๆท่านวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับ